หลังจากดูคลิปสั้นไปแล้วเราก็มาคลิปเต็มกันนะครับ วิจัยนี้ก็ทำการเรียนรู้นะครับว่ามันจะนะครับ แก้จุดไหนที่สาเหตุไฟไม่ออกกล่องนะครับ ที่ว่ากล่องพังแล้วนะครับ ใครมีความรู้ก็เม้นมานะครับ ตอบมานะครับ เข้ามาดูใกล้ๆ ว่ามีดบาดมือนะครับ แล้วก็หลายคนก็ว่าทำไมไม่เอาหินเจียมาอะไร หยิบอะไรได้ก็ทำมาเลยนะครับ นะครับ ก็จะไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ได้ผลก็จะทำการนะครับ ลูกหนูนะครับ ตัดไประวังนิ้วมือออกแล้วกันนะครับ เอ๊บ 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 เราจะเปิดเพื่อเปิดฝาหลังนะครับ ออก เพราะฝั่งนี้เขาเคลือบนะครับซิลิโคนมาแล้วนะครับ ก็ซื้อกล่องมาใหม่แล้วล่ะ ก็เลยลองผ่ากล่องเดิมดูว่า ข้างในมันจะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดวงจรด้วยกัน ผ่าไปเรื่อยๆนะครับ ดูมาใกล้ๆ ปึ๊บ จะปาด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  แล้วก็จะเปิดฝานี้ก็จะเห็นชุดวงจรนะครับ ชุดวงจร มันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ พลาสติกแข็ง เป็นการเรียนรู้นะครับ ว่ามันจะมีตัวต้านทานอะไรที่มันเสียแล้วก็จะได้แก้ไข ถ้าไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับ ไม่ซีเรียส นี่คือการวิจัยชิ้นหนึ่ง ระบบไฟนะครับ ก็จะชอบพังหน่อยนะครับ โดยเฉพาะกล่อง DC ไฟบางครั้งมันมาเกินนะครับ ตัวต้านทานมันรับไม่ได้ เปิดได้แล้วฝั่งนี้ จับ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  ระวังมือนะ ระวังมือเด้อ เตรียมแล้วนะครับ เราจะลอกให้มันรอบทั้งสี่ด้านนะครับ ลอกออกทั้งสี่ด้าน แล้วก็จิ้มขึ้นว่ามันจะเจออะไรไหมนะ ว่าโรงงานเขาทำมา มันก็ดีอยู่พอสมควร แต่ว่ามันพังแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการรื้อดูนะครับ ว่าเราจะไปต่อได้ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ จืด จืด นี่มาแล้ว มาแล้ว เอาลองจิ้มลองดู โอ้โห มันเคลือบดีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องรื้อออก เคลือบยางเป็นยังไง แต่จะได้เห็นไปด้วยกันว่าข้างในเป็นอะไร กล่องไฟ กล่องไฟ กล่อง CDI ซิลิโคนนั้นนิ่มๆนะครับ ซิลิโคนนิ่มๆ ก็จะผ่าใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปที่มันเสร็จ ใช้มีดใช้เลื่อย จิ้มนะครับ พวกนี้เป็นงานละเอียดอยู่พอสมควร ใช่ เอาละ ก็จะปีนไปนะครับ ไม่เจออุปกรณ์อะไร ลงไปเรื่อยๆ นี่เขาเรียกว่าผ่ากล่องแท้เลย เอ้ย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  ไม่ได้ผ่าเพื่อแรงนะครับ ผ่าเพื่อวิจัย เพราะว่ามันกล่องเสียแล้ว โอ้ ท่านี่คุ้นๆนะ จืด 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 อืด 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 มันเหนียวมากเลย เหนียวมาก เหนียวมาก ข้างในยังไม่เจออะไร เพราะว่ามันเคลือบนะครับ เพราะมันเคลือบอยู่ นะ แตกมา โอเค เริ่มเจอแผ่นแล้ว เริ่มเจอแผ่นแล้ว จึ๊ด หาลึกเข้าไป ชึด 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 ต้องเอาค้อนมาตีนิดนึง ปัก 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 นวดเน่าอ่ะ
นะครับ
นะ ผ่าครับ ผ่าครับ ปัก นี่แหละ ผ่าของแท้ครับ มุ่นแท้ๆ วันนี้ นี่อ่ะ ยังไม่โดนนะครับ ยังได้อยู่ ไปอีกครับ มุ่นแท้ มุ่นแท้ๆ เอ้ยเย่ ว้าว มีอะไรโดนเฉือนไหม มีไหม ยังไม่มีนะครับ น่าจะเป็นรอยบัดกรี ต่อไปเราก็จะทำการลอกนะครับ จิ้มออก แล้วก็หาค่าที่มันไฟไม่มีอ่ะ มันคืออะไร ไฟไม่มีอ่ะ นะ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว มันจะอยู่ตรงไหน นี่ไง เห็นไหม แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้ไหม เห็นบางช่างเขาบอกว่าซ่อมกล่องได้ นี่ครับ รื้อออกมาเป็นอย่างนี้เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวงจรมันจะเป็นตัวไหน ก็ศึกษาเสร็จแล้วจะชี้แจงให้ฟังว่าเหตุที่ไฟไม่มาตัวนี้พัง ถ้ามันได้นะ ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปนะครับ <laughs> ใครได้มีความรู้ตัวนี้ก็แบ่งๆปันกันไปนะครับ ชาว YouTube ของเราจะได้นะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ชึบ เห็นไหม ดูใกล้ๆ จับเข้าไป ผมจะทำการรื้อเสร็จแล้วก็ไปวิจัย แล้วก็ถ้าทำสำเร็จนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ดูในคลิปถัดไป EP ต่อไปเลยนะครับ วันนี้การผ่ากล่องแบบบ้านๆ เพียงเท่านี้ โอเค สวัสดีครับ